รถจักรยานยนต์ Honda ด้วยกัน โดยเน้นให้ผู้ร่วมงานทุกท่านได้รับความสนุกสนาน
สำหรับโครงการนี้เนี่ย ผมขอชมเชย ครับว่าเป็นโครงการที่เป็นประโยชน์และก็เป็นแนวคิดที่ชาญฉลาด นอกเหนือจากเป็นเรื่องของการบริการหลังการขายการสร้างความสัมพันธ์ระหว่าง บริษัทกับลูกค้าแล้วเนี่ยนะครับ เราจะเห็นได้ว่า ผู้ที่ใช้รถจักรยานยนต์ก็คือวัยรุ่นนั่นแหละครับ และวัยรุ่นเนี่ยคือวัยที่มีพลัง มากมาย นะครับ การที่ให้วัยรุ่นได้มาขี่รถจักรยานยนต์ในสนามที่ได้จัดไว้ ตามกฎตามกติกาได้ใช้ความสามารถ ได้แสดงออกในสิ่งที่ถูกต้องนั้นเป็นเรื่องที่